มาออกแล้ว ขนาดนี้ ซานต้าโมนิก้าเป็นตัวนำ รักบริสุทธิ์ที่สอง ฟลายเกินที่สาม สาวป่าซางที่สี่นาราชาที่ห้า ต่อไปเป็นเมฆยูลุกฟ้าเป็นหนึ่ง ดาวเหนือ ที่โคไปสามซานต้าโมนิก้าเป็นตัวนำ รักบริสุทธิ์ที่สอง ฟลายเกินที่สาม ฟ้าเป็นหนึ่งที่สี่ นาราชาที่ห้า ต่อไปเป็นเมฆยูลุก ที่โค้งไป สองเอาทางตรง ซานต้าโมนิก้าเป็นตัวนำฟ้าเป็นหนึ่งเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้ฟ้าเป็นหนึ่งเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้ฟ้าเป็นหนึ่งเป็นตัวนำซานต้าโมนิก้าที่สองฟลายเกินที่สาม ขณะนี้ฟ้าเป็นหนึ่งเป็นตัวนำซานต้าโมนิก้าที่สองฟลายเกินที่สาม